ขอบคุณค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ พบกับ MONTER REVIW ปิ้ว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 โอ้โห เป็นไงคะ วันนี้เปิดตัวแบบผู้บริหารท่านหนึ่ง เป็นไง มีคนขับรถคอยดูแลด้วย แน่นอนว่าวันนี้นะคะ มอนเตอร์มากับรถผู้บริหารสาย luxu นะคะ สายพรีเมียมนะคะ ตามมาดูด้านหน้ากันเลยค่ะ เอส เก้าสิบ Ultimate Bright ตัวท็อป เย้ วิวันนี้ต้อง keep look เพราะว่ามากับรถที่เป็นรถระดับผู้บริหารนะคะ เดี๋ยวมอนเตอร์ขอบอกตัวเลขนะคะ เล็กๆ น้อยๆของ เอส เก้าสิบ คันนี้ก่อนนะคะ สปอร์ตซีดาน ไม่สิเป็นรถสาย luxury ที่เป็นซีดานขนาดที่ค่อนข้างไปทางใหญ่เนาะก็ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ Plug-in Hybrid นะคะ มาคู่กับเครื่องยนต์เบนซิน แรงม้าเขาเนี่ยสูงมากๆเลยอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้านะคะ แล้วก็ เจ็ดร้อยเก้า แรงบิดนิวตันเมตรก็คือแรงมากๆนะคะ แรงบิดแรงอัด แล้วก็ศูนย์ถึงร้อยของเขาทำได้เพียงอยู่ที่ สี่จุดหก วินาทีเท่านั้นนะคะ ถือว่าน้ำหนักตัวรถใหญ่นะคะ แล้วก็วิ่งได้เร็วขนาดนี้ก็ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็เจ้าคันนี้ถ้าวิ่งอัตราค่าเฉลี่ยการกินน้ำมันร่วมกับการใช้ไฟฟ้าร่วมกันนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ต้นๆนะคะ อันนี้คือตัวเลขที่ใช้จริงนะคะ เพราะว่าเลขเคลมเขาจะอยู่ที่แบบประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ เลย ซึ่งอันนั้นมันจะทดลองในห้องเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านหน้ากันดีกว่าค่ะ ตามมาเลยค่ะ ก่อนที่จะไปด้านหน้าเดี๋ยวมอนเตอร์ขอพาแวะดูล้อแม็กกันก่อนนะคะ ล้อแม็กของ เอส เก้าสิบ คันนี้นะคะ ก็จะมีความ luxury มีลายที่สลับกับโครเมียมแล้วก็สีดำเงานะคะ คันนี้เป็นล้อขอบ สิบเก้า เนาะ ก็ถือว่าใหญ่สวยงามสมกับ body ของตัวรถนะคะ เป็นไงคะ body ของเขาจะเป็นชุดแต่งที่เป็นโครเมียมเป็นหลักนะคะ ตัดด้วยโครเมียมนะคะ มันจะทำให้ดูหรูหรา luxury มากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเชิญด้านหน้าเลยค่ะนะคะโอ้โห แค่มอนเตอร์เข้ามา ในตำแหน่งผู้ขับขี่ก็คือ มันเห็นเต็มๆเนาะ เป็นแบบ ความจัดเต็มของตัวรถคันนี้นะคะ แน่นอนว่า ความโดดเด่นของเขาคือ luxury Premium Quiet Luxu ด้วยที่สำคัญเพราะว่า Volvo ดี เอ็น เอ ของเขามันจะเป็นสแกนดิเนเวียน มันก็จะมีความเรียบหรูนะคะ ดูแพงโดยที่ไม่ต้องพยายามนะคะ ออปชันไม่ต้องห่วงจัดเต็มแน่นอนไม่ว่าจะเป็น Pilot Assist นะคะ ก็คือจะควบคุมอยู่ที่ฝั่งพวงมาลัยฝั่งซ้ายหมดเลยนะคะ Pilot Assist Adaptive Cruise Control นะคะ Blind Spot นะคะ Lane Change เบรกอัตโนมัติมีหมดนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นควบคุม multifunction ต่างๆ ส่วนโซนนี้ค่ะ โซนเกียร์ก็จะมีความ luxury หัวเกียร์นะคะ เป็นคริสตัลนะคะ ก็คือดูแบบ luxury มากๆเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Start Engine นะคะ โอ นะวัสดุเขาก็คือพรีเมียมมาก ๆ นะคะ หน้าจอตรงนี้นะคะก็จะมี Google Map Built-in นะคะ ซึ่ง Volvo เป็นแบรนด์เดียวในไทยเลยที่สามารถทำ Google Map Built-in ที่หน้าจอตรงนี้ได้โดยที่เราไม่ต้องเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แต่ก็เชื่อมต่อได้เช่นกัน ถ้าเกิดใครต้องการที่จะใช้งานนะคะ ก็ใช้งานง่าย ๆ เลยถ้าเราลงทะเบียนนะ นี่ก็มีเสียบชาร์จใดๆตรงนี้ โอเค ลำโพงดูค่ะ นี่ลำโพงเป็น Bowers and Wilkins นะคะ มีบาร์ลำโพงตรงนี้ด้วยค่ะ ก็ดู luxury แล้วก็แน่นอนว่าเสียงพรีเมียมแน่นอน เนาะเดี๋ยวขอลองเปิด ให้ฟังนิดนึง ปึ้งมี YouTube ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวรถมีอินเทอร์เน็ตเนาะก็กดฟังได้เลย
Told me stay your ass at home, but I
เสียงดีมาก
mind. Could, could, could've been a good girl, but I won't be.
โอ้โห อ่ะ เป็น simple เบาๆ เล็กๆ น้อยๆ เนาะว่าเสียงมันพรีเมียมมากๆ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านหลังกันเลยค่ะ ไฮไลท์อยู่ที่ด้านหลัง แน่นอนว่ามันจะต้องกว้างขวางและนุ่ม คือ texture ของการสัมผัสผิวเบาะเนาะ เป็น Nappa แน่นอนว่าเขาจะต้องแบบมีความพรีเมียม smooth มากๆนะคะ แล้วก็สรีระการนั่งก็คือ คือนั่งทางไกลไม่มีปวดหลังแน่นอน เพราะว่าเบาะที่ถูกคิดค้นมาก็คือให้เข้ากับสรีระผู้นั่งมากที่สุดเนาะสบายมากเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็มีสลูปด้วย โอเคแน่นอนว่า คันนี้คิดว่าตอบโจทย์แบบเกือบจะทุกไลฟ์สไตล์เลยนะคะ จริงๆจะเป็นรถครอบครัวก็ได้ถ้าเกิดใครอยากเป็นสายซีดานเนาะก็เป็นคัน เอส เก้าสิบ คันนี้ก็ได้ บั้นท้ายของเขาก็สวยนะ พี่เจ๋งว่าสวยไหม มัน luxury อ่ะดูดิมันโค้งมนไปหมดอ่ะเราปลดกดตรงนี้นะคะ หรือว่าจะเตะเปิดเตะปิดเป็น hand free access นะด้านท้ายกว้างขวาง ขออนุญาตไม่นอนในคลิปนี้ <laughs> เพราะว่าเนาะแน่นอนว่าคลิปนี้จะต้องเป็นสายรถผู้บริหารนะคะ ก็จะมีความกว้างขวางนอนได้น่าจะประมาณ สามสี่ คน กระเป๋าเดินทางใบใหญ่ ก็น่าจะได้สองใบแล้วก็ใบเล็กอีกหนึ่งใบ คือกว้างมากๆนะคะ ลึกแบบลึกเข้าไปเลยอะ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็คันนี้ค่ะ เอส เก้าสิบ ความจุถังน้ำมันนะคะ หกสิบ ลิตร ก็ถือว่าเยอะเลย แล้วก็ใช้ไฟฟ้าวิ่งไฟฟ้า pure mode ได้อยู่ที่ เก้าสิบแปด กิโลเมตร ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงสุดใน rank ถ้าเกิดจะเอามาเทียบกันรถ plug-in วิ่งไฟฟ้ารถได้เยอะที่สุดแล้ว Volvo มาค่ะ เราไปดูค่าตัวเขากันดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะ เอส เก้าสิบ คันนี้ Premium Quiet Luxury สมคำร่ำลือไหมคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารแน่นอนว่าคันนี้เหมาะมากๆนะคะ ตอบโจทย์แน่นอน รถครอบครัวก็ได้นะคะ หรือใครที่เป็นสายที่ชอบขับรถซีดานขนาดไซส์ใหญ่ คันนี้ก็ตอบโจทย์เช่นกันนะคะ ค่าตัวของเขานะคะจะอยู่ที่ สามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นราคาเต็มที่ยังไม่มีโปรโมชั่นมาหักลบนะคะ แล้วก็ เอส เก้าสิบ คันนี้นะคะจะมาด้วยกันทั้งหมด สี่ สี อย่างคันนี้ที่มอนเตอร์พามาชมเนี่ยจะเป็นสีเทา Vapor Grey นะคะที่เป็นสีเทาใหม่มาแรงเนาะ แล้วก็จะมีสี Platinum Grey จะออกเทาดำๆนะคะ แล้วก็มีสีขาวสีดำทั้งหมด สี่ สีด้วยกันนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะทดลองขับหรือชมรถจริงนะคะ ติดต่อกิ้งก้างเข้ามาหามอนเตอร์ที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก สอง หก หก อย่าลืมว่าดูคลิปมอนเตอร์ พี่เจ๋ง
ต้องซื้อกับมอนเตอร์
<laughs> ดูคลิปมอนเตอร์
ต้องซื้อกับมอนเตอร์
ถูกต้องนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อยากชมรถ Volvo รุ่นไหนนะคะ หรือว่าอยากให้มอนเตอร์ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย วันนี้มอนเตอร์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย